สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบอน สบายดียามเช้าๆพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยัง
ก้อยกระป๋อม
อยู่ หลานสาวหลานเขย แล้วก็
เอาบ่ให้แน่
แม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย <laughs> พากันเข้าครัวมื้อนี้เอ้าสามพลัง ปิ้งปลาบ่ดวง สบายดีปะลุงนะติ <laughs> ทักทาย เอฟ ซี นะ เออ ซอยกันเฮ็ดกินพี่น้อง หลานสาวน่ะก้อยกระปอม หลานเขยปิ้งปลา แม่น้องมิ้นสิตำบักหุ่ง กินข้าวเช้า มันก็มาแต่หน้าปานุ่ย
เข้าไปห้องหมอเด้อค่ะเจ้า
ฮะ
เข้าไปห้องหมอเด้อ
บ่ไปแห้งพิษหมอซักยาให้แห้งแห้งนัก พิษย้อนซักยาลุงนุ้ยนะฮู้อยู่อื้อ
สักสามเข็ม
สามเข็มพูน ถ้าซักเข็มหนึ่งก็ยังไข้ ลงอัน น้องบัวว่านี่นะตอนเช้าเขาเจ้าซักให้ซองว่าซั่น
ซักมือ เขาเจ้าซักมือละเข็มละผักสาม
บัดยามมื้อแลงมาซียังบ่คักไปใส่อีกเข็มหนึ่ง เป็นสาม มันก็สิกุมแล้ว
น้ำยังก็เป็นอันนี้นะ
ปกติเราก็แพ้อยู่แล้วยาซักนะ
กระปูเทถิ่มแล้วมันก็มีแพ็ค เทลงล่างแล้ว
ก้อยกระปอมหลานสาวอ่ะเอ้า
ทำบ้านบ่เนี่ย
หืม ราคาไม่ใหญ่หนึ่งโมเมนต์บ่
อืมคำใหญ่หนึ่งแล้วจ้ะ ก้อยกระปอมจากม่วงหมดเลย
อืม
ปลาแซ่บแน่นอนพี่น้อง
พอละ
แม่น้องมิ้นน่ะสิตำบักหุ่งทั้งน่ะ โอ้ผักไผเก็บมาให้
อืมผักบงนะ
บ่ง
แต่มือปุ
อ้าวปรุงก่อนพี่น้องมาเนี่ย ดึกบึกดึกตำหุ่งแต่เช้าเลยมื้อนี้
ไข่ในแกอยู่บ่
แกแล้วล่ะ ไปเลาะงานบ้านสาวจอยขึ้นก็ได้ไข่ปรุงมาเจ็ดหน่วยเท่านั้นละ ถามแม่น้องมิ้น
บุญหยังบานชาจ่อยนะ
บุญเขาจะเปิดมศโรงเรียน เป็นมศนาบ่ได้เดี๋ยวนะ
หึ
อืม
มีเบิร์ดบ่ นี่นะ
คือบ่ว่ามอซอนะเตอะนะโม
จิกเด้ บ่บ่ฮู้คือกัน
นะโมนะโม
แล้วมีเบิร์ดตัว
อ้าวหุงลงพี่น้องบัดนี้
เนี่ย
ก็น้อยเดียว
ว้ายบ่น้อยแล้ว สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ปาดเธอคือหลายแท้เนี่ย แจ่วก็มีพี่น้องเอ้ย มีตำบักหุ่ง ปิ้งปลาของ ซั่วไก่ก้อยกระปอม แต่ก็ ไข่พี่น้องเอ้ยไข่หนึ่งไข่อิหยังก็เจ้าฮ้องไข่ปรุงเนาะ
ไอ้ปุ่ง
แล้วพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อเบิดสุขุทุกคนแซ่บแน่นอนมื้อนี้
พระทะ แม่นบุญเขาบ่มื้อนี้
นั่นแล้ว
ได้ยินแต่เขาว่า
มีใครแม่ มันโด่งนะ
ทางนั้นพาผู้ไปส่งซองน่ะเด้อ เห็น
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ประตูในเมืองบะ
กินข้าวเช้าพี่น้องมื้อนี้ อยู่หน้าเฮือนร้านเช้าใหญ่น่ะกินแล้วว่าซั่น
ร้านเคยด้วยจ้ะ
เยอะได้ไหม ร้านเคยไปเฮ็ดงานล่ะ
ปานุย
ปานุ่ยยังบ่ได้เข้ามาพี่น้องเพิ่น เฝ้าลุงนุ่ยอยู่หน้า มาหน้าไหม
หัวเพิ่น
มาไหมให้หน้านั่งวาง
มามา
หัวเพิ่นลอย
จะมาจะมา
มามามานี่มา
มามาพี่มานั่งข้างป้าเจ้านี่ ไปไป
เอานั่งนี่นั่งข้างไม่สาว
เออนั่งแล้ว
นั่งนั่ง
เดี๋ยวเลย
ก้อยกระปอมตำบักหุ่งปิ้งปลาน่าได้กินอยู่บ่ก้อยกระปอมเนี่ย ยืนใส่เด้อยืนใส่เด้อ
อืม
แบ่งบ่เอาออกแล้วบอกที่ขัง
ตักไป
เจียวไข่ จำทั้งไข่ทั้งเจียวลูก
เดี๋ยวใคร
กระปอมไผได้มัน
หมู่
หมูเอามาให้
พ่อไปให้
เห็นไหม
กินแล้วกินแล้ว
เขามาเยี่ยมแล้วเขาก็คล้องกระป๋อมมาให้เลย
เห็นหมดนะ
นี่บ่มันอยู่ใช่ปะ
นี่ เขาก็ป่ามาทำเอากินกัน
อืม
นี่ไข่มัน
กินเนื้อค่ะ
กินแล้วน้องนิ่ม
เออ โอ้ยจังบ่ได้ปั้นเลย
ก็เนี่ย ข่าวคู่บ่แม่
น้องนิ่มมากินข้าวน้ำมื้อเนี่ย
กินได้เลย
พ่อร้อยไปใช้ลูกวะเนี่ย อันนี้
จาก
บอกลุงนะ
ไปคลองเมื่อคืนนี่บอกไปกับบักข้ามมานอนบ่ทันได้ลุก
ไปตึกแฮเนี่ย รออยู่บ่
จักเด็กบ่ได้เบิ่งเลยจักได้หรือบ่ได้ จนว่าดึกเลิกจังได้มา
อืมไปมาเด้อ ไปขึ้นเขาเจ้าว่านำขึ้นเนาะ
จักเด็ก
อืม
เขาประกาศอีหยัง
ไปอันนั้นบ่
ว่า
ทำพระ
เออไปแค่
อืม พระเจ้าเฮ็ดอยู่ ทำพระ กินข้าวเว้ย
อ่ะเชิญแซ่บ
เห็นไหม
กินหยังเด้เนาะ
หลายอย่าง
หลายแนว <laughs> ตำบักหุ่ง
ไปเบิ่งน้ำเรื่องบ่ขึ้นนี่นะ
เออม่วนขนาดเลย
เออม่วนบ่เรื่องเรื่องหยังคืนนี่
ม่วนก็เขาเบิ่งอยู่นะน้องพือ
ฮะ
เขาเรียกเรื่องเรื่องกับม่วน
บ่ เออจนแจ้งมาหยังกับผู้สาวหน่อยนี่
หลินเอื้อย
อืมไปเบิ่งคนน้อยแล้ว
มาไหม
เห็นบ่ เหนียวบ่
แง่แง่
อย่าดื้ออย่าดื้ออันกิน
เออกินน้ำมันก็เหนียว
ไปเบิ่งข้างนอกนะจ๊ะ
เย็น
จะให้พ่อมากอดอะไรก็เท่าได้
เออเนี่ยนั่นเนี่ยลูกกับข้าวก็คือกันนั่นแหละ
<laughs> ยากเป็นเพราะว่า
อากินอยู่หัดแล้วเฮ็ด
ฝ่านว่าคนหูจักความแล้ว
มานี่ไหม
ยังอยากเบิ่งอยู่
อืมเบิ่งนอกมา
นั่นแหละมาถามว่าไปเบิ่งห้องก็คือ
อาหารหลายมื้อเนี่ย
หยัง
จักสิกินตัวไรพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหน่วยเจ็ดเมนู แปดเมนูหมักแตง
ต้นละ อืมต้นจะหาเผาสีมันใหญ่ อันมันใหญ่
เก็บไว้บ่แม่นใส่สบู่
อืม
นะฮะ ดึง ไงไว้ ดำน้าเคยลุง เอ้า ก็แล้วแล้วเนี่ยเนี่ยเขาเงี้ยนห้องได้ล่ะ หึ
ไปโรงเรียนอยู่เลย
ฉันจะได้เงินลุงดาปะ
เอาละ
บ่อยๆฉันได้จะได้เงินลุงดาปีนี้บ่ดำจ้อย
เขาเงี้ยนห้องได้ล่ะ เอาเรื่อง อ่า
ซอยซื้อแล้วบ่มีเงินให้แล้วเว้ย
เจอลุงดาได้ลุงดาก็ป้อนกิ๊บ
เดี๋ยวกินขนมแล้วใช่หรอ เมื่อขนมเก่งเลยเดี๋ยวนี้ ไงเป็นบ้าหรอเขาจะคว่ำแล้วเดี๋ยวนี้
มันก็นวดพ่อขั้นอยู่รวดรวด ย่องเอาแล้ว
ก้อยกระป๋อมใส่บักม่วง กระซอพี่น้องเลย
เอาไป
ฮะ ฮะ ไหน เอาแก่ออกครับ พิรุษ
เอาซะก่อน
เก็บขาไฟ บรรยากาศอึมครึมมื้อนี้ เย็นๆพี่น้องพอดี กินได้ไหมใครปรุงไหม
กินนี่เลยเปิดมานี่
มันใหญ่ตอนเมื่อคืนนี่บ่ได้ถือผ้าห่ม
อืม
ตอนแรงก็ร้อนเนาะ
ฮ้อนไปสายคือยัง ยัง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 
มะนาวโทษว่าไปเยอะไหม
ไปเลิกไปที่หนาว
โอ้ย หนาวนี่บ่ได้หยัง
ลุกลุก
เย็น
เล็บยาวเลย
ขายจะซื้อสินไป
ถือเสื้อ
เสือกันยาวไปตัวหนึ่งสินเบอร์หนึ่ง
เออ
หนาวแล้วก็สินออกมานุ่ง อุ่น
โล
แม่ดอนผู้บ่นั่นนุ่งสินหัวบ่ได้เอาสินไปเย็นนะ แพ้กับบ่ไฟก็บ่เอาแพ้ใหญ่เออ
ที่เราเรา
กินแล้วใครนะ
เอาพอได้วี
ยุบไปแล้ว
เราบ่ได้เอาฮอดอันนั้นครับเสื้อแขนยาวแล้วย่างลงมาเอา
อืมบ่แล้วเพิ่นมาเอาเด้เนาะ
ที่เราบ่ได้เอาเสื้อแขนยาว
อืมของ
ย่านหนาวก็ว่า
เดี๋ยวสิท่วมฮอดมือซั่น
อืมเห็นไหมอิตาลี
มันไปเครือคลายเครื่องตะกี้
อืม
โอ้ย
เป็นมา
ฮะ
อยากท่วมมือนะ
จักมาใครเขาจัก เห็นอยู่มั้ย
อืม
คลายเครื่องตะกี้ไปคลายนั่น
บ่ายก็บ่ได้
เด็กหนาว
กินแล้วโอ้ยอย่างก่อนนะ
ก็จะกัดมือเพิ่น
ผู้ย่านละมาคือ
ของเราน่ะบ่ได้สั่นเลย ยังดับน้อยๆอยู่
ย่านบ่เคย
น้อยๆเลย
เจ้าเขาได้ป้อนให้รถ
สองโล
ย่านแห้งผู้ย่านมันกลับรถ
ใหญ่กว่านี้เด้อ มาคำกระทองโลหะที่กะ
ผู้ชายบ่มี
อืม บักใหญ่แหละ
มาบ่ทันอยู่
ตัวจมมึง
แปดโลแล้วว่า
เดี๋ยวนี้นะฟาด
บ่ได้แคะไปเลย
อืม
เจ้าก็มันไป สบายลูกมัน
หอดสามสี่เดือนนะบ่ ดูทีบ่เกิดก่อนลูกจิ้มเนาะ
อืม
แม่นบ่
สี่เดือนไป
อืม
กิน สี่เดือน
อืม
ของปลาซิมเลยจักเด้
สี่แล้ว
แขวฮักหน่อย
มันสามเดือนปลายเดือน
เออสี่แล้วนี่ มันเกิดช่วง เดือนธันวาฮะ
อันนั้นเอง
มันก่อนกุมภามีนาเมษา
ห้องภาษาจ้อยนะ เราได้ตั้งแต่งาน เกี่ยวเขาอย่างเงี้ย
เนาะ บ่อยากว่าเลย
ยามยังข่อยไปกับป้า
จักก็คือ
ต้องจะกินเขา
อืม ก็เม็ดละ
เอาให้ต้มเขาให้กินนะ
มีความมกข้าวต้ม
อืม
เช้าเดี๋ยวจะคือว่าได้ลูกชายจากบัดนี้
แซ่บเนาะก้อยกระป๋อมก็ดิ
เนี่ยแซ่บๆไปน้อง
ก็จะหมกงอนมันสุกกัน
ลาเลยเด้อพี่น้อง
เว้าให้น้องน้อยใจเลยชุ
ขอบบุญกับคุณหลายๆพี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบนที่ ติดตามที่เขามาเบิ่งที่เขามาชมที่ให้กำลังใจ
คนเคยได้น้อง ว่าว่าแม่บ่แพงมัน
ขอให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคน
มันน้อยใจ
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีพี่น้อง ให้อายุมั่นขวัญยืน สุขหมานเงินทองพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี